นี่สายมาร์คหัวอินทรีครับ ทั้งพ่อทั้งแม่เลยครับ นี่ติดจองหนึ่งตัวครับ เอฟ ซี ได้มาสองตัวครับคอกนี้ ด้วยฝานฟ้านะครับ ใครชอบก็จับจองได้ครับ เมียสามครับฝานฟ้าไม่ต้องห่วง สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับ เจ้าของฟาร์มนก พี เอส บี Farm แล้วก็หานกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับ วันนี้วันดีจะทำการล้วง ลูกนกมาร์คหัวอินทรีเขม่าตาแดงสองตัวครับ ลูกไอ้เจ้าฟานฟ้ากับลูกไอ้เจ้าตะเภาทองครับ รับรองครับเด็ดแน่ครับ เดี๋ยวพาไปล้วงกันเลยครับ ไปครับ สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับ เจ้าของฟาร์มนก พี เอส บี Farm และอาหารนกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับ ตอนนี้ฝนใกล้จะตกแล้วครับ ต้องรีบล้วงลูกนกก่อนครับ นี่ครับ จัดเตรียมรังไว้ก่อนครับ แล้วก็ ลูกกกที่นี่ครับ เดี๋ยว พามาวางไว้ที่นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ เอ๊ะอันนี้ลูกลูก นี่ลูกนกลูกค้าครับ ก่อนล้วงครับ อันนี้ก็ marking mark หัวด่างเหมือนกันครับ นี้ แม่เป็นเผือกนะครับ นี่ครับ คร่าวๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวพาไปล้วงอีกสองตัวครับ อันนี้ก็ติดจองหมดแล้วครับ อันนี้คอกน้องครับ ส่วนคอกพี่อยู่นู่นครับ นี่ครับคอกน้องครับ เห็นไหมครับ ไปครับ เดี๋ยวไปล้วงกันดีกว่าครับ ส่วนนี้คอกพี่ครับ แต่ไอตัวที่เป็นล้วงเป็นล้วงฝันฟ้านะ ไม่ใช่คอกนี้นะครับ อันนี้สายวายร้ายครับ สายถุงทองครับ สามตัวนี้ครับ ติดจองหมดเลยครับ ศรีราชาหมดเลยครับ สวนเสือครับ ศรีราชา อ่ะ อันนี้ก็พี่ครับ สามตัวนี้เขาขอ จัดแบบไม่ตรวจเพศนะครับ ส่วนนั้นเป็นเชื้อเผือกตาแดงผ่าขมเมาตาแดงครับ เนี่ยอันนี้คอกพี่ครับ ไปครับ ก็วันนี้วันดีครับทำการล้วงลูกนก สองตัวครับ สายมาร์คหัวอินทรีเขม่าตาแดงครับนี่ครับ อยู่ในห้องนี้ครับสามห้องแถวครับ เดี๋ยวล้วงห้องนี้ครับลูกไอ้ขวานฟ้ามาร์คหัวอินทรีเขม่าตาแดงครับ ฝั่งนู้นเป็นห้าห้องครับ เดี๋ยวพาไปดูรีวิวพ่อแม่พันธุ์ก่อนครับ ก่อนที่จะพาไป ไปล้วงลูกนกครับ ไปดูพ่อแม่พันธุ์ไปดูพ่อก่อนครับฝานฟ้า นี่ครับฝากด้วยครับ ซุปเปอร์แจ็คจิ๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับใช้ได้หมดครับ ทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดอกนกตัวโตขนสีสวยแก้มแดงโบแดงร้องเล่นเต้นลิกครับไข่ดกเชื้อเดินครับ นี่ครับซุปเปอร์แจ็คครับเป็นสูตรผลไม้รวมครับธัญพืชรวมพืชผักรวมครับ แมลงรวมครับ แล้วก็ เนื้อรวมครับผสมกับน้ำผึ้งป่าแล้วก็สมุนไพรหลายชนิดครับลองไปเจิดใจใช้ดูครับซุปเปอร์แจ็คครับจิ๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ ไปครับ นี่โลโก้ผมครับช่อง YouTube JackTheSky ครับ นี่ครับ นี่ครับพ่อแม่พันธุ์อันนี้ double ห้าสิบอินโดครับ ผ่าเทาครับ ตัวเมียผ่าขมเมาครับเป็น double ห้าสิบอินโดครับ ฝากติดตามด้วยครับสายเบิ้ลเหมือนกันครับ เออน้องโชว์นะ นี่ห้องหนึ่งครับ นี่ห้องสองครับมาร์คหัวอันนี้ก็ double ห้าสิบอินโดครับ ไอ้นำโชคครับเป็นห้าสิบอินโดตาแดงครับมาร์คหัว เมียเป็นห้าสิบอินโดขมเมาครับนำโชค นำโชค ทักทาย เอฟ ซี หน่อย นำโชคเร็วลองลองเบิ้ลใส่หน่อย นี่สวยครับอันนี้ได้เมียสองนะครับนำโชคครับ นี่ก็นี่ครับเมียฝ่านฟ้าเมียหนึ่งอันนี้เมียหลวงครับ เมียเอกครับ ทับทิมครับ มาหัว นี่มาหัวอินทรีขมเมาตาแดงครับ นี่ลูกอ่างเปานะครับ เอ้าทักทาย เอฟ ซี หน่อย ฝนตกก็ต้องรีบหน่อยครับวันนี้นี่นี่ก็ นี่ลูกฝ่านฟ้าครับ ตัวล่างครับ เผือกขมเมาครับ สายมาร์กหัวนะครับ ฝ่านฟ้าที่จ่ายได้หลายหน้านะจ่ายลูกออกมาเป็นเผือกขาวจั๊วเลยครับเห็นปะ นี่ครับตัวบนนั้นเป็นลูกไอ้ขุนแผนครับ เจ้าขุนศึกครับ ขุนศึกลายพรางครับตัวใหญ่มากคู่นี้เป็นลูกผสมครับ นี่ผ่าเผือกขมเมาผ่าขมเมามาครับ เอาทักทาย เอฟ ซี เลยอันนี้ก็เบิ้ลเหมือนครับ ช่วงนี้ทำสายเบิ้ลครับ เอาไว้แข่งขันครับ นี่ครับ นี่ไอ้ฝ่านฟ้าอยู่นี่ครับ แต่ที่ล้วงไม่ใช่คอกนี้นะครับ นี่พ่อมันอยู่นี่อันนี้ทั้งเบิ้ลนับดอกแม่บดลากหวายครบครับ อันนี้แม่ตัวนี้เป็นสายวายร้ายไก่ถุงทองครับ จ่ายลูกออกมาสี่ตัวครับปีนี้ครับติดจองมาแล้ว นี่ไอ้ผ่านฟ้าผ่านฟ้าทักทาย เอฟ ซี หน่อย อันนี้เมียสามครับผ่านฟ้าเนี่ยอันนี้เมีย เมื่อกี้เมียเอกส่วนไอ้ที่มาสองตัวที่จะล้วงเป็นเมียรองอันนี้เมียที่สามครับ ผ่านฟ้ามันเข้ากับเมียตัวไหนก็ได้มันเข้าง่ายครับ ผ่านฟ้าทักทาย เอฟ ซี หน่อย เร็ว สุดเต็งครับ นี่มันเข้าได้หมดครับ นี่ครับแล้วฝากด้วยครับ ซูเปอร์แจ็คครับจิ๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับใช้ได้หมดทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดอกนกตัวโตขนสีสวยแก้มแดงบัวแดงครับร้องเล่นเต้นลิกเชื้อดกไข่ดกเชื้อเดินครับฝากด้วยนะครับซูเปอร์แจ็คครับ อ่านพระ ทักทาย เอฟ ซี หน่อย นี่ครับพ่อมันอยู่นี่ครับ เมียเยอะครับ คุณซึก คุณซึก เดี๋ยวแนะนำพ่อแม่นกเสร็จก็ไปล้วงลูกนกเลย ครับเงิน อันนี้เผือกขมเมาครับเห็นลูกไอ้ผ่านฟ้านะครับตัวนี้ ไปครับไป ไปดูฝั่งนู้นครับ ที่จะล้วงลูกนกครับ นี่ครับอุปกรณ์ครับที่เตรียมไว้ใบสนกับลังครับ ผมเอาลังใหม่นะครับ นี่ ก่อนล้วงก็แนะนำหน่อยนี่เป็นเป็นห้าห้องแถวแบบมี safety ครับ สูงสองเมตรลึกเมตรห้าสิบ ไอ้ ส่วนช่อง safety ครับ นี่ครับ ห้องละหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรลึกเมตรห้าสิบครับ ช่องนี้ทางเดินก็แปดสิบครับช่อง safety สูงก็สองเมตรครับ แล้วก็มีนะครับด้านหลังครับเป็นช่องระบายอากาศครับสี่สิบเซนนะครับ นี่ครับ นี่โลโก้ฟาร์มผมครับ กดสวยเลยครับเห็นไหม Jack the Sky ครับส่วนเพจเฟซบุ๊กก็ Jack the Sky PSB Farm ครับ นี่ครับเบอร์โทรศูนย์แปดห้าสองเก้าสี่หกเจ็ดหนึ่งครับ พร้อมคู่จิ้นครับซูเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับลองเปิดใจใช้ดูครับ เดี๋ยวพาไปดูเมื่อกี้พาไปดูพ่อนะครับ ทีนี้ก็ดูแม่มันต่อครับ นี่ นี่เชื้อเผือกตาแดงครับ สายบุญนำครับนี่บุญเอกครับพาครับนี่เชื้อเผือกตาแดงมาร์คหัวอินทรีขมเมา อ่าสายอังเปาครับนี่ครับ อันนี้ก็ลุ้นตาแดงครับพ่อนี้เกิดปีแล้วเคยจ่ายตาแดงนะครับจ่ายเผือกตาแดงออกมา พ่อนี้ก็จ่ายมาร์คหัวตัวใหญ่มากครับเป็นขมเมานะครับ นี่ คู่นี้ปีนี้ก็เปลี่ยนเมียใหม่เป็นตัวนี้ครับก็รอลุ้นครับ เพิ่งเข้าคู่ครับ ก็ลุ้นจ่ายเผือกตาแดงกันได้ครับ แต่ไม่รู้จะออกแบบไหนก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับ คุณเอก ครับ นี่ครับแม่นี้ครับ ที่ทำการล้วงครับอยู่นี่ครับ เอามาทักทายซีหน่อย เดี๋ยว นี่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  นี่ครับ มาร์คหัวครับด่างผ่าเผือกครับ ปีแล้วจ่ายมาแปดแปดคอกได้มาร์คหัวมาเลยครับ ปีนี้จ่ายมาอีกแล้วหนึ่งคอกครับรู้ จับคู่ไก่ฝานฟ้าเร็วมาทักทายซีหน่อย เร็ว ลูกอยู่นู่นครับสองตัว นี่เราจะทำการล้วงแม่นี้ครับ เร็วๆเดี๋ยวฝนตกลูก มาโชว์ตัวหน่อยอันนี้เจ้าตะเภาตะเภาทองครับมาร์คหัวเหมือนกันครับ บินโชว์ใหญ่เลยครับนี่ครับ ตะเภาทอง นี่ครับล้วงคอกนี้ครับ สายมาร์คหัวอินทรีครับ พ่อไอ้ฝานฟ้าแม่ตะเภาทองครับ อยู่ในนี้ครับสองตัว ติดจองไปหนึ่งตัวครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งลูกค้าก็แบบขอแบบไม่ตรวจเพศครับ จองมา ก็เขาขอจิ้มก่อนครับว่าจะเอาตัวไหนพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวให้เขาเลือกเอาส่วนอีกตัวก็เดี๋ยวก็เปิดแบ่งทีหลัง เอาทอง รักไทย เอฟ ซี หน่อย ไปครับ ไปครับนี่ครับ ก่อนจะล้วงครับ อือหือ ดูก่อนครับมาหัวครับ สวยไหมครับ เอฟ ซี นี่ครับ ก่อนจะล้วงครับ ยังสวยครับ นี่ติดจองหนึ่งตัวครับ อีกตัวยังไม่ได้เปิดครับ ฝนจะตกครับรีบล้วงก่อนครับ อ้าว ทักทาย เอฟ ซี หน่อย งามมากครับ ดูในมาร์ค ดูมาร์คหัวครับ มาร์คหัวอินทรีเน้นๆครับ อือหือ อ้าว ทักทาย เอฟ ซี หน่อย เร็ว อือหือ ลูกผ่านฟ้านะครับ ไม่ต้องร้องลูก ไม่ต้องร้อง แม่ไหมครับ ไม่ต้องร้องลูก ไม่ต้องร้อง เดี๋ยวป้าไปป้อนให้ นะ รู้ป่ะ ฝากติดตามนะ เอฟ ซี ครับ ด้วยผ่านฟ้าออกมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ หมดครับ ไม่เหลือ นี่ครับ ฝนมันจะมาเลยต้องรีบทำการล้วงก่อนครับ เปลี่ยนแผนด้วยครับ ตอนแรกกะจะล้วงพรุ่งนี้นะครับ เอาตะเภาทอง เภาทอง เภาทอง เดี๋ยวไปป้อนให้ลูกไม่ต้องกลัว รู้ป่ะ สายมาหัว พ่อไปผ่านฟ้านะครับ นี่เป็นไงครับเสียบ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามและ subscribe ช่อง YouTube JackTheSky และเพจ Facebook JackTheSky PSBFarm ครับ แล้วก็หานกกรงหัวจุกซูเปอร์แจ็คครับ นี่ครับเป็นไงครับ อือหือ โคตรชอบเลยผม อย่างว่าผมเป็นคนที่หลงไหล The Rock ครับ The Rock The Rock มาร์คหัวอินทรีครับ เขม่าครับ มีเลือดตาแดงด้วยครับ นี่พ่อเป็นผ่านฟ้านะครับ มาร์คหัวอินทรีเขม่า นี่ นี่นี่ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับ เดี๋ยวล้วงมาให้ เอฟ ซี ดูทีละตัวนะครับ นี่ครับตัวแรกครับ เนี่ยอือหือ เนี่ยมาร์คหัวเต็มเต็มครับ นี่สายมาร์คหัวอินทรีครับ ทั้งพ่อทั้งแม่เลยครับ นี่ครับเป็นไงครับ เอฟ ซี ครับ สวยไหมครับ อ่านี่ตัวแรกนะครับ นี่ตัวที่สองครับ นี่ครับ นี่ตัวที่สองครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวล็อกครับโอ้ นี่ครับมาร์คหัวทั้งคู่เลยครับมาร์คหัวเต็มๆครับ งามครับงาม ฝากติดตามด้วยครับนี่ติดจองหนึ่งตัวครับ เอฟ ซี ได้มาสองตัวครับคอกนี้ ด้วยฝานฟ้านะครับ ใครชอบก็จับจองได้ครับเมียสามครับฝานฟ้าไม่ต้องห่วง อันนี้เมียที่สองครับเมียรอง นี่ครับ ไปครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ก็ล้วงออกมาจากรังแล้วเมื่อกี้ แม่ทักใหญ่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับอือหือดูมาร์กหัวก่อนครับ เออไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวไปป้อนให้ นะแม่นะ นี่แม่ตะเภาทองครับ เวียดไก่เจ้าขวานฟ้ามาร์กหัวอินทรีขมเมาครับ เนี่ยเห็นไหมครับ งามงามแท้เหล่า เดือนนี้ออกมามาร์คหัว มาร์คหัวหนึ่งมาร์คหัวสองมาร์คหัวสามมาร์คหัวสี่มาร์คหัวห้าตัวครับ เป็นมาร์คหัวด่างกับมาร์คหัวอินทรีครับแล้วก็มาร์คหัวธรรมดา อันนี้สายมาร์คหัวอินทรีขมเมาครับ อีกตัวนั้นจะเป็นมาร์คหัวอินทรีด่างครับอีกตัวนี้เป็นมาร์คหัวอินทรีเลยครับเนี่ย งามไหมครับ เอฟ ซี ชอบไหมครับ แล้วก็นี่ครับ ฝากด้วยครับซุปเปอร์แจ็คครับ จี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับใช้ได้หมดทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดอกนกตัวโตขนสีสวยแก้มแดงบัวแดงนกร้องเล่นเต้นลิกไข่ดกเชื้อเดินครับลองเปิดใจใช้ดูครับซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ อืม อยู่ไหมลูก เนี่ยเริ่มหิวแล้วอ่ะ หิวไหม ไปครับไม่กวนแม่แล้วเดี๋ยวจะไปทำการเอาไป ไปป้อนแล้วก็ ไปป้อนไปให้อาหารแล้วก็กกต่อครับ <laughs> แม่มัน อ่ะ แจ่มไหมไปครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะทักทาย เอฟ ซี หน่อย เร็ว ไปครับไม่กลัวแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ไม่กลัวแม่ครับ เอาลูกนกไปป้อนหน่อยครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ marking สวยครับ สายผ่านฟ้ามาหัวอินทรีขมเมาครับ นี่ครับ แม่อยู่นู่นครับ เดี๋ยวพาป้อนให้นะปลาทอง ปลาทอง มาทักทาย เอฟ ซี หน่อย เร็ว นี่ครับ นี่ครับไปครับ เดี๋ยวพาไปป้อนกันดีกว่า อ่ะทักทายลูกหน่อย เร็ว ปลาทอง ไปครับ นี่ครับ ถ้าชอบกดไลค์ครับถ้าใช่กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามและ subscribe ช่อง YouTube Jack The Sky และเพจ Facebook JackTheSky PSBFarm แล้วก็หานกกรงหัวจุก ซุปเปอร์แจ็คด้วยครับ นี่ครับล้วง สายมาร์คหัวครับ เอ้าฮะ มาทักทายกันหน่อย ก่อนจะไปเข้าไปกกครับ พี่น้องอยู่นี่ครับ ตู้กกเตรียมมาแล้วนี่ เดี๋ยว นี่ครับ ไอ้พวกพี่ๆครับแต่ ไม่ใช่พ่อแม่เดียวกันนะครับคนละข้อกัน ช่วงนี้ทำออกมาแต่มาร์คหัวครับ นี่อันนี้ก็มาร์คหัวเหมือนกันครับ มาร์คหัวตัวหนึ่งด่างตัวหนึ่งครับ อันนี้ อันนี้ลูกค้าจองหมดแล้วมาร์คหัวด่างครับ อ่าติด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  ไปครับเดี๋ยวจับเอาเข้าตู้กกเลยครับ